หลังจากครุ่นคิดอยู่สักพักจางอยู่ก็พูดขึ้นมาว่ามีเรื่องหนึ่งที่ข้าไม่ได้บอกพวกเจ้าตั้งแต่เมื่อวาน ไหนๆวันนี้ทุกคนก็มากันครบแล้วข้าจะได้ประกาศให้รู้กันทีเดียวเนื่องจากทักษะจีอู่เป็นทักษะพิเศษ ดังนั้นพวกเจ้าทุกคนสามารถเริ่มบ่มเพาะพลังได้ทันทีอ้อยกเว้นอู่เฉินและอู่โม่ หลินหมิงและคนอื่นๆต่างกำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้น ส่วนอู่เฉินและอู่โม่ต่างตะลึงงันขึ้นมา ทำไมพวกเราถึงเป็นข้อยกเว้นอู่เฉินมองไปที่จางหยูด้วยความสงสัยในใจรู้สึกไม่เข้าใจเล็กน้อย จางหยูไม่รอให้อู่เฉินถามต่อเขาพอจะเดาได้ว่าอีกฝ่ายคิดจะถามอะไรจึงอธิบายไปว่าในช่วง 2-3 วันนี้ข้าจะสอน ทักษะ GURSQUO ขั้นแรกเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ศิษย์ทุกคนตามบทเรียนไม่ทัน แต่พวกเจ้ามีการบ่มเพาะที่สูงอยู่แล้ว ถ้าหากเปลี่ยนเป็น LSQUO ทักษะ GURSQUO ทันที โดยไม่มีทักษะอื่นมาสนับสนุนระดับการบ่มเพาะของพวกเจ้าก็จะหยุดอยู่แค่ฉีส่วนขั้นที่1หรือ2เท่านั้นในสภาพแบบนั้นข้าคิดว่าพวกเจ้าคงไม่ชอบใจเท่าไหร่ อู่เฉินนิ่งเงียบไปคำพูดของจางหยูมีเหตุผล งั้นพวกเราจะบ่มเพาะพลังได้ตอนไหนอู่เฉินสูดหายใจเข้าลึกๆและมองไปที่จางหยูด้วยความกังวล ความหมายของคำพูดนี้คืออยากจะถามจางหยูว่าเมื่อไหร่จะเริ่มอธิบายทักษะจีอู่ขั้นที่9และ10สักที จางหยูยิ้มน้อยๆออกมาหลังจากที่ข้าสอน ทักษะจีอู่ขั้นที่3เสร็จอู่โม่ก็สามารถเริ่มบ่มเพาะพลังได้ ส่วนเจ้าจะเริ่มบ่มเพาะพลังได้ต่อเมื่อข้าสอน ทักษะจีอู่ขั้นที่6เสร็จ นี่มันทั้งอู่เฉินอู่โม่และอู่ซินซินต่างชะงักไปเล็กน้อยอู่เฉินมองไปที่จางหยูอย่างไม่เข้าใจแต่เจ้าสำนักการบ่มเพาะของโม่เอ๋อนั้นทะลวงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่6แล้ว ส่วนข้าก็ติดอยู่ที่ขั้น9มาหลายสิบปีแล้ว ฉีส่วนขั้น6สมควรบ่มเพาะทักษะขั้นที่6ฉีส่วนขั้น9ก็สมควรบ่มเพาะทักษะขั้นที่9ทักษะจีอู่ขั้นที่3กับทักษะจีอู่ขั้นที่6จะทำให้สองพ่อลูกตระกูลอู่พอใจได้หรือ แน่นอนว่าพวกเขาได้เซ็นชื่อในสัญญาณพาไปแล้ว ดังนั้นจิตใต้สำนึกของพวกเขาจึงเชื่อมั่นในตัวจางหยูมากด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่เกิดความรู้สึกสงสัยในคำพูดของจางหยูเพียงแค่รู้สึกงงๆเล็กน้อย พวกเขาแค่ต้องการคำตอบจากจางหยู หลังจากที่เจ้าบ่มเพาะทักษะจีอู่แล้ว เจ้าจะเข้าใจเองจางหยูยิ้มออกมาไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถอธิบายได้เพียงแต่ถ้าอธิบายออกมา ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นคนที่เกลียดการมีปัญหาที่สุดและขี้เกียจอธิบายด้วย ผลของทักษะจีอู่ฉบับดัดแปลงแม้ว่าจะเทียบได้แค่เศษ1/10ของทักษะจีอู่ฉบับสมบูรณ์และลมปราณที่บ่มเพาะออกมาอาจจะเทียบพลังลึกลับในร่างของเขาไม่ได้แต่อย่างน้อยลมปราณเหล่านั้นก็แข็งแกร่งกว่าลมปราณทั่วไปนับ10เท่าคุณภาพของลมปราณจะเพิ่มขึ้นแม้จะแลกมาด้วยจำนวนปราณที่ลดลงแต่ตามที่เขาคำนวณมาหากบ่มเพาะทักษะจีอู่ การบ่มเพาะของอู่โม่จะลดลงเหลือเพียงฉีส่วนขั้นที่3แต่จะไม่ต่ำกว่านั้นส่วนการบ่มเพาะของอูเฉินเช่นกันถึงจะลดลงเหลือเพียงฉีส่วนขั้น6แต่จะไม่มีทางต่ำกว่านั้นเป็นอันขาด ดังนั้นทักษะจีอู่ขั้นที่3และขั้นที่6จะทำให้สองพ่อลูกคู่นั้นพอใจอย่างแน่นอน เมื่อเห็นว่าจางหยูไม่คิดจะอธิบายอูเฉินก็ปิดปากเงียบและไม่กล้าถามมาก ทั้งห้องกลับคืนสู่ความเงียบอีกครั้ง เมื่อจางหยูไม่พูดก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมาเช่นกัน หลังจากพูดคุยกับอูเฉินเรียบร้อยแล้วจางหยูก็มองไปรอบๆและพูดขึ้นมาว่าในเมื่อพวกเจ้าเลือกเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียน เจ้าสำนักอย่างข้าก็ไม่อาจนิ่งดูดายได้คิดไปคิดมาจางหยูก็กวักมือเรียกอู่โม่อู่โม่มานี่ อู่โม่ลุกขึ้นยืนและเดินขึ้นไปบนเวทีทันที ยาฉีซวน66เม็ดเจ้านำไปแจกให้ทุกคนคนละ6เม็ดจางหยูส่งขวดแก้วเก่าๆให้กับอู่โม่ในขวดแก้วนี้เต็มไปด้วยเม็ดยาสีแดงที่มีลวดลายบนผิวเม็ดยาถึง3เส้น ยาฉีซวน1เม็ดสามารถช่วยให้ผู้บ่มเพาะทะลวงขอบเขตฉีซวนได้อย่างง่ายดายยิ่งการบ่มเพาะต่ำผลของมันก็ยิ่งสูง อูโม่รับขวดแก้วเก่าๆมาจากจางอยู่ในขวดแก้วนั้นมีเม็ดยาฉีซวนถึง66เม็ดและทุกเม็ดล้วนเป็นยาลวดลายระดับ3ซึ่งนับว่ามีคุณภาพที่ดีที่สุด ดังนั้นผลของยาย่อมแข็งแกร่งกว่าเม็ดยาฉีดวนธรรมดาทั่วไปหลายเท่า อูโม่เปิดฝาขวดและแจกจ่ายมันให้กับทุกคน นี่คืออะไรเม็ดยาเหรอหลินหมิงและคนอื่นๆมองไปที่เม็ดยาสีแดงในมือของตัวเองด้วยท่าทีสงสัยยานี้ส่งกลิ่นที่ทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทำให้พวกเขาแทบจะห้ามใจไม่ไหวที่จะกลืนกินมันลงไปทันที แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแปลกใจมากที่สุดนั่นก็คือนักสู้อันดับหนึ่งของเมืองทะเลทรายอย่างอูเฉินจู่ๆก็แสดงท่าทีตื่นเต้นขึ้นมาเขาจ้องเม็ดยาสีแดงที่อยู่ในมือทั้ง6เม็ดแล้วอุทานอย่างดีใจว่ายาฉีซวนมันคือยาฉีซวนจริงๆด้วยเขาเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางมากที่สุด ดังนั้นจึงเข้าใจความล้ำค่าของเม็ดยาฉีซวนนี้ยิ่งเป็นยาลวดลายระดับ3ก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ อย่าหาว่าพูดเกินจริงเลยยาฉีซวนธรรมดาธรรมดา1เม็ดราคาของมันก็สูงกว่า 10,000 เหรียญแล้ว ยิ่งเป็นยาลวดลายระดับ3มูลค่าของมันอาจจะสูงถึง 20,000 ถึง 30,000 เหรียญ ยาที่ล้ำค่าแบบนี้กลับมาอยู่ในขวดแก้วโทรมๆช่างเป็นการทำร้ายมันยิ่งนัก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังล้ำค่ามากอยู่ดีอูเฉินรู้สึกเจ็บปวดใจเล็กน้อยที่ยาล้ำค่าชนิดนี้ถูกทำเหมือนไร้ค่าอย่าว่าแต่ยาฉีซวน60เม็ดเลยต่อให้เป็นแค่1เม็ดหรือแม้แต่เศษผงเล็กๆก็สูงค่าเกินกว่าจะนำมาใส่ในขวดแก้วเก่าๆนี้ถ้าหากคนที่ยืนอยู่บนเวทีไม่ใช่จางอยู่นะเขาคงด่าไปนานแล้ว แม้ว่าหลินหมิงและคนอื่นๆจะไม่รู้ว่ายาฉีซวนเหล่านี้มีผลอย่างไรแต่เมื่อเห็นท่าทางของอูเฉินที่ประคับประคองยาเหล่านั้นอย่างทนุถนอมราวกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในใจของพวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่ายาเหล่านี้มีค่ามาก แม้แต่นักสู้ฉีซวนขั้น9ยังดูแลอย่างดีประหนึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ต่อให้พวกเขาใช้เท้าคิดก็เดาออกว่ามันต้องเป็นของล้ำค่าอย่างแน่นอน นี่คือยาฉีซวนหลังจากกินเข้าไปแล้ว มันจะช่วยเพิ่มพลังในการบ่มเพาะให้กับพวกเจ้า จางอยู่อธิบายอย่างเรียบง่ายเหมือนไม่ให้สนใจมันเท่าไหร่คล้ายกับว่ากำลังแนะนำสินค้าทั่วไปเท่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงมันก็ใช่ เพราะเขาสามารถปรุงยาชนิดนี้ตอนไหนหรือที่ไหนก็ได้ นอกจากนี้ปรุงยาครั้งหนึ่งก็ได้เม็ดยามารอบละ 9-10 เม็ดแม้จะแจกจ่ายให้ศิษย์คนละ 6 เม็ดก็ยังเหลือติดตัวถึง 21 เม็ด ฉะนั้นเขาจึงไม่รู้สึกสนใจมันจริงๆ ในอนาคตยาฉีซวนชนิดนี้ข้าจะแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ทุกคนเสมอถือเสียว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับศิษย์สำนักคังเฉียง ยาฉีซวน 6 เม็ดพร้อมกับทักษะจีอู่ฉบับดัดแปลงเพียงเท่านี้ก็น่าจะทำให้ศิษย์ของสำนักคังเฉียงทะลวงขอบเขตฉีวนขั้นที่ 1 กันทุกคน ต่อให้ศิษย์กลุ่มนี้จะไร้พรสวรรค์ก็สามารถเลี้ยงดูให้กลายเป็นอัจฉริยะได้ในใจของจางอยู่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ